เจริญพร ท่านสาธุชน ทั้งหลาย วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธรรมะยามเช้า ก็ได้มาพบปะกับญาติโยม ในเช้าวันนี้ ก็มีสารธรรมมาบอกมากล่าวมาพูดมาคุย เพื่อเป็นการผ่อนคลายจิตใจของญาติโยมนั้น เรียกว่าให้มีความเป็นสุข นะ ธรรมะของอาตมาก็เป็นธรรมะง่ายๆ เป็นการพูด เป็นการบอกธรรมะให้กับญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามอาตมา บางวันก็ได้ถ่ายทอดมั่งไม่ได้ถ่ายทอดมั่งก็แล้วแต่ภารกิจ วันนี้มีเวลาก็ได้มาพูดมาคุย นะธรรมะของอาตมาเป็นธรรมะที่ พูดแล้ว นะก็ไม่เครียด ให้สบายๆไม่ต้องไปเกรงไปเครียดอะไรมากมาย นะธรรมะของอาตมาไม่ใช่เป็นพระที่บู๊ หรือต้องจริงจังอะไรมากมาย อะไร นะเป็นการบอกกล่าวธรรมะ ดังที่พระพุทธองค์บอกว่า คนเรามีความรู้ต่างๆเนี่ยเหมือนดอกบัวสีเหลา นะ ค่อยๆรู้ค่อยๆซึมซับความรู้ไป นะ ไม่ใช่มายัดเยียดให้ว่าต้องศึกษาอย่างนั้นศึกษาอย่างนี้ไม่ใช่ นะขอให้ผู้ฟังนั้นมีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศล นะก็คือมีกุศลจิตอยู่ในใจนั่นแหละก็เป็นบุญแล้ว นะส่วนความรู้ต่างๆนั้นจะได้จากพระรูปใดหรือไม่นั้น อยู่ที่เรา จะนำไปพิจารณา ธรรมะของพระพุทธองค์ ก็ เรียกว่า ดีตลอด นะ เพียงแต่ว่าเราจะ เอามาใช้ในภาวะช่วงไหน จะเอาธรรมะข้อไหนมาปรับใช้กับตัวเรานั่นเองนะธรรมะของพระองค์นั้นมีมีมากมาย เราก็ต้องดูเจตนาว่าเราจะพูดเรื่องอะไรหรือสาธุชนทุกเรื่องอะไรก็จะพูดในเรื่องนั้น วันนี้ก็จะพูดในทำนองในเรื่องของว่า ความวางเฉยมากก็คืออุเบกขาซึ่งต่างกับ มัชฌิมาปฏิปทาคือเดินสายกลาง หรือการละอุปทานต่างๆคือวันวางเฉย ที่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเองคือไม่อุปทานแต่ในกรณีนี้อาตมา ก็วางเฉยในเรื่องของอุเบกขา ซึ่งก็อยู่ในพรหมวิหารสี่ นะ พรหมวิหารสี่ก็คือ เป็นการหนึ่ง เรามีเมตตาไหมให้เขามีความสุขไหม เรามีกรุณาเพื่อให้เขาพ้นทุกข์ไหมและเรามีมุทิตาจิตหรือเปล่าที่จะ เห็นชอบเห็นเห็นงามในสิ่งที่ผู้อื่นก็ทำความดีเราก็โมทนาสาธุไปด้วยคือมุทิ มุทิตาจิตกับเขาไปด้วยนะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็วางเฉยอุเบกขาเสีย การวางเฉยนั้นมีหลายรูปแบบคุณโยมบางทีเราเนี่ยวันวันทำงานทั้งหลายอย่าง ใช้ความคิดใช้สมองก็เยอะแยะ นะจะต้องบีบคั้นหัวใจ ถูกซุกของแต่ละวัน มันก็มีมาก บางครั้งเนี่ย เราก็ เรียกวางเฉยบ้างในบางขณะในบางโอกาสของเรา แต่การวางเฉยนั้นไม่ได้หมายความว่าให้เราวางธุระทั้งหมด ไม่สนใจใยดีใครเลย นะ ไม่ทำงานไม่อะไรต่างๆคือจะไม่สนใจอะไรแล้ว อันนี้เรียกว่าผิดหลักการ การวางเฉยหมายความว่าเราต้องฉลาดในการวางเฉย จะทุกข์ก็ไม่เอาจะสุขก็ไม่เอา ฉันจะอยู่ว่างๆเพื่อให้ใจฉัน ผ่อนคลายสบายกายสบายใจนั่นเองแต่เราต้องทำธุระให้เสร็จก่อน มีอะไรที่หน้าที่เราต้องทำก็ทำให้เรียบร้อย ในแต่ละวันในแต่ละเวลาที่เราเสร็จแล้ว เรามียามว่างตอนไหนเราก็มาพักสมองมาผ่อนคลาย จะเดินจะเดินจะนั่งจะนอนในอิริยาบถท่าใดก็ได้ให้เรานั้นผ่อนคลาย แล้วเราก็วางเสีย จะถึงตุลาแล้วฉันอยากจะอยู่โลกส่วนตัวฉันละฉันไม่สนใจฉันละ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่า ให้เราเนี่ยนะ ได้พักผ่อนกายพักผ่อนใจ เราจะได้เป็นเราจะได้ไม่เป็นผู้ที่เครียด นะว้าวุ่นไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ดูเวลาเช็คเวลาแป๊บหนึ่ง นะ เราทำงานแต่ละวันมันก็เหนื่อยแล้วอ่ะเราจะต้องมารับรู้อะไรมากมายอีก นะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้อง นะพักผ่อนเราไป นะ อย่าไปจริงจังอะไรอย่าไปซีเรียสนักมีหน้าที่อะไรก็ทำไป นะตามสิ่งที่เราเห็นสมควร นะ อย่าแบกทุกข์ไปทั้งโลก นะ แบกความทุกข์แบกความสุขของครอบครัวมาก็เยอะแยะในแต่ละวันซึ่งอาตมาพูดตลอดเลยว่าคนเราเนี่ยมันเกิดมาก็มีความทุกข์ทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าเราจะหาความสุข ได้ตอนไหน ก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ นะ ต้องเป็นผู้ที่รู้จักคิดรู้จักใช้ปัญญาเป็นผู้ที่มีสติอยู่ทุกเมื่อ นะ มีความฉลาดรอบรู้ นะ ต่างๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็เป็นอนัตตา นะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ย เราก็ทราบเราเกิดมาเพราะว่ากรรมเก่ากำหนดให้เราต้องเกิดมา มันเป็นเวียนว่ายตายเกิดเพราะความเป็น เชื่อว่าเราไม่รู้ต่างๆอรุณได้เกิดมา เขาเรียกอวิชชานะ เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็ บำเพ็ญตนของเราเนี่ยให้เราอยู่ที่สุขสบาย นะไม่ใช่เราเกิดมาเพื่อทุกข์อย่างเดียวไม่ใช่ เราทุกข์มาเพราะธาตุสี่ขันธ์ห้าเราก็ทุกข์พออยู่แล้วเราต้องแบกสังขารเนี้ย นะเราต้องดูแลสังขารธาตุสี่ขันธ์ห้าเรานี่แหละ นะธาตุสี่ก็คือดินน้ำไฟลมนะไปกอบไปเรือนร่างไปกอบด้วยจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันเป็นสังขาร แล้วก็แบกทุกสังขารมาพอแล้วไหนจะเรื่องปรุงแต่งทางโลกอีกล่ะ นะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราสัมผัสเราได้ยินแล้วก็ทุกข์ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องละวางบ้าง ปล่อยใจของเราว่างๆบ้าง อย่าไปแบกภาระคนอื่นมามากมายเลย นะ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่ดับไปเราก็ต้องพิจารณา นะ ต้องวางด้วยสติสัมปชัญญะของเรานี่แหละ การอยู่เป็นคนเนี่ยเราต้องมีเรียกว่ามนุษยสมบัติ นะก็คือเป็น มนุษย์ที่เพียบพร้อม ในเรื่องปัจจัยสี่อย่าให้ขัดสนเงินทอง นะมีที่อยู่ ต่างๆมีเสื้อผ้า นะตามอัตภาพของเรา นะเราทำมาหากินก็เพื่อจะเลี้ยงดูตัวเราเลี้ยงดูครอบครัว แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะเราก็ต้องดูแลจิตใจของตัวเองบ้าง เดี๋ยวอาตมาก็จะขับเคลื่อนรถไปเรื่อยๆ จะได้ไม่สายเกินไป อาตมาก็นำเรื่องนี้มาพูด ก็เพื่อให้เรานั้นได้ผ่อนคลายอย่าไปตึงเครียดในแต่ละวัน เราต้องรักตัวเองบ้างอย่าไปรักคนอื่นนะให้ความสุขกับคนอื่นได้ให้ความพ้นทุกข์จากคนอื่นได้ แต่เรากลับไม่ดูแลตนเอง เราก็เป็นคนที่เศร้าหมอง นะ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราต้องมีชีวิต เพื่อความสุขของเราบ้าง นะ ในแต่ละวันเนี่ยเราเคยให้ความสุขกับตัวเองบ้างไหม บางทีก็ลืมเลยทำแต่งานทำการอย่างเดียว หวังจะได้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางครั้งเนี่ยเราได้ทรัพย์สินมาเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้ในการกุศลเลยไม่ได้เผื่อแผ่สังคม นะได้มาแล้วก็เก็บอย่างเดียว บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้อง เรียกว่าเอื้อเฟื้อต่อกันบ้างเป็นการอนุเคราะห์ การตักบาตรทำบุญก็ดีหรืออะไรก็ดีเราต้องสร้างอานิสงส์ สร้างบุญสุนทานเอาไว้ในใจของเราให้เป็นอริยทรัพย์ภายในของใจของเรา นะเราเกิดมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชาตินี้ชาติเดียว เราต้องเกิดอีกหลายภพหลายชาติซึ่งไม่ทราบว่า เราจะเกิดมาเป็นอย่างไร ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย มันก็ อยู่ในชาติปัจจุบัน นะ เหลือกินเหลือใช้ลูกหลานก็เอาไปผลาญเล่นเปล่าๆนะต้องแบ่งส่วนหนึ่ง ให้เราได้มีความสุขในชีวิตประจำวันบ้างได้กินได้อยู่ในสิ่งที่เราเห็นว่าเราสบายแล้ว นะสิ่งที่เหลือเราก็สร้างกุศลบ้าง นะ ให้เราได้มีความสุขต่างๆได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาก็บอกว่า เมื่อเรา ทำการสิ่งใดแล้วให้หันมาดูจิตใจของเราบ้าง ปล่อยวางให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะ ปล่อยวางบ้าง ให้เราอยู่กับตัวเอง นะเพื่อใจของเรานั้น จะไม่เดือดร้อนนะ ความสุขอะไรอ่ะไม่เท่าใจสงบหรอกคุณโยม โลกนี้มันว้าวุ่นทุกเรื่องแหละ มันวุ่นวายไปหมด แต่เราก็ต้องมีโลกส่วนตัวของเราบ้าง หามุมสงบของเราบ้างวางจิตวางใจให้เราได้อยู่นิ่งๆบ้าง อย่าไปแคร์ใครกันมากเลยนะสังคมโลกนี้เป็นโลกสมมุติทั้งนั้นแหละ นะ มันมีแต่สิ่งสมมุติไม่จีรัง นะมันเป็นอนิจจทุกขังอนัตตาหาความจริงแท้อะไรไม่ได้เลย แต่ความจริงก็คือใจของเรานี่แหละที่เรา ก็ต้องอยู่ให้ได้ นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องปรุงแต่งทั้งนั้นแหละ ลมหายใจก็ปรุงแต่งให้เรามีชีวิต จิตตสังขารก็จิตก็ปรุงแต่งไปเรื่อย นะ เศร้าโศกไปด้วยเพราะความคิดของเรานี่แหละถ้าเราวางอุเบกขาได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น พอจิตพอใจของเราให้วางๆอย่าไป ปรุงแต่งอะไร นะก็เรียกว่าจิตตสังขารก็คือ จิตใจปรุงแต่ง ไม่ว่าเรื่องทุกเรื่องสุขเนี่ยเราก็ปรุงแต่งไป พอปรุงแต่งไปเนี่ยมันก็ ทำให้ชีวิตของเรานั้น ไม่สงบ นะ ส่วนมากจะปรุงแต่งมาในเรื่องของความคิดลบเสียมากกว่า ชอบสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง นะ สร้างเรื่องสร้างราวแล้วเราก็เก็บมาคิด ต่างๆจิตใจเราก็ไม่สงบ แล้วเมื่อไหร่เราจะเป็นผู้ที่สงบล่ะถ้าเราไม่ละไม่วางซะเลย นะญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็ ขอ เรียกว่าบอกสารธรรม พอเป็นที่ ให้ญาติโยมนั้นได้มีความสุขในแต่ละวัน นะ คิดอะไรก็คิดในสิ่งที่ดีๆนะอย่าเก็บเอาความคิดของคนอื่นมาเผาผลาญใจตัวเอง นะรักคนอื่นได้ แต่อย่าลืมรักตนเองนะ ก็อาตมาก็ขอเจริญพร ในเช้าวันนี้ให้ญาติโยมมีความสุขนะรักตัวเองเยอะๆนะญาติโยม